ก็กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมปักบอลเต็งบอลที่เด็ดประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคมนะครับ ก็เป็นนัดที่ 3 แล้วนะครับผมนะ หลังจากผ่านไป 2 นัดก็ จ่าฝูงก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านะครับผมนะ ที่คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลนะครับอยู่ 6 แต้มแต่ประตูได้เสียดีกว่าอาร์เซนอลนะครับผมนะ ก็วันนี้มีบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ครับ ผมคัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ 2 คู่นะครับ เป็นอยู่ 2 คู่นะครับ ก็จะมีลีกเอิงฝรั่งเศส 1 คู่นะครับ แล้วก็บุนเดสลีกา2 คู่นะครับ แล้วก็ลีกแชมเปี้ยนชิพอีก 1 คู่นะครับผมนะ มาดูทางฝั่ง พรีเมียร์ลีกกันก่อนเลยนะครับผมนะ ทีมแรกที่ผมจะพาไปดูนะครับเตะก่อนคนอื่นเลยนะครับผมเวลา 18:30 น.นะครับผมนะ ในคืนวันเสาร์ครับผมนะ ก็มาดูคู่แรกครับผม ทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับผมนะ ก็ดูจากผลโหวตนะครับผมนะ ก็ เป็นทีมเหย้านะครับผมที่ได้ผลโหวตไป 67% นะครับ ก็ทีมเยือน 14% แล้วก็เสมอ 19% นะครับผม มาดู head to head กันก่อนนะครับผม ผ่านไป 6 นัดนะครับ ฮอตสเปอร์นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ ให้ได้ที่ 1.3 และยอมให้ 1.3 ต่อเกมครับผมนะ มาดู 6 นัดนะครับผม ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เปิดบ้านแพ้ไป 2-0 ครั้งล่าสุดเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วนะครับผมนะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับผม ก็นัดท้ายๆฤดูกาลแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นบอลถ้วยนะครับผม ก็เป็นฝั่งสเปอร์นะครับที่สามารถเอาชนะได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผม นะครับ แพ้ล่าสุดเมื่อปีนี้นี่นะครับผมแต่เป็นฤดูกาลที่แล้วครับผมนะ มาดูทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างครับผม นะครับ 6 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ให้ได้ที่ 2.5 และยอมให้ ต่อที่ 1.5 ต่อเกมนะครับผมนะ ก็นัดล่าสุดนะครับก็ไปพลิกนรก นะครับผมตามมาตีเสมอนาทีบาปนะครับผมโดยแฮร์รี่เคนนะครับ โหม่งไปโดนขาของริชเจมส์นะครับผมเข้าประตูไป ในนาทีสุดท้ายนะครับผมของทดเวลาบาดเจ็บ ก็ เสมอนะครับเสมอนัดล่าสุดนะครับ แล้วก็ไปนัดแรกก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับ 4-1 นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็น แมตช์อุ่นเครื่องนะครับผม ไปดูฝั่งวูฟแฮมตันบ้างนะครับผมผ่านไป 6 นัดวูฟแฮมตันชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 ให้ได้ที่ 1.2 และยอมให้ 1.0 ต่อเกมนะครับผม ก็นัดล่าสุดก็ไปเสมอ นะครับผมนี่นะครับ ไปเสมอฟูลแลมมานะครับผมนะ0-0นะครับแล้วก็นัดแรกก็เปิดบ้าน แล้วนัดแรกก็ไปเยือนนะครับขออภัยครับนัดแรกไปเยือนนะครับแพ้ลีด2-1ครับ นัดแรกผมว่าทรงมันจะมานะครับแต่ก็ไม่มานะครับผม ก็ฟอร์มอุ่นเครื่องก็ไปเสมอซะส่วนใหญ่นะครับกับแพ้นะครับผมชนะอยู่นัดเดียวครับผมนะ ไปดูครับ3แมตช์ถัดไปของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อีก8วันนะครับไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมพรีเมียร์ลีกนะครับผม11วัน ไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับผม ขออภัยครับไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับผมแล้วก็ ไปเยือนเวสต์แฮมนะครับผมขออภัยครับขออภัย ไปเยือนเวสต์แฮมนะครับผมแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับฟูลแลมอีก14วัน ไปดูฝั่งวูฟแฮมตันนะครับได้พักน้อยกว่านะครับอีก3วันต่อจากแมตช์นี้นะครับจะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเพสตันนอร์ทนะครับผมในบอลถ้วยนะครับผมนะ แล้วก็อีก8วันนะครับเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลนะครับผมนะ แล้วก็อีก11วันนะครับเปิดบ้านต้อนรับ ไปเยือนนะครับบอร์นมัธนะครับผมก็ดูจาก สถิติที่จะเกมนะครับผมก็เป็นฝั่งวูฟนะครับที่งานหนักกว่านะครับ ที่ได้พักน้อยกว่านะครับทางฝั่งสเปอร์ก็ได้พักมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็คู่นี้นะครับ ก็ดอกจันไปที่สเปอร์นะครับผมนะ ไปดูคู่ที่2นะครับคู่ของฝั่งอาร์เซนอลนะครับผมนะ มาดูคู่ของอาร์เซนอลนะครับผมนะ ผ่านไป6นัดนะครับผมนะ FC บอร์นมัธนะครับชนะ1เสมอ1แพ้ถึง4นะครับผมนะ Head to Head ที่เจอกันนะครับผมส่วนมากจะเป็นแพ้ชนะล่าสุดเมื่อปี 2018 นะครับผม วันที่ 14 นะครับมกรานะครับผม 2018 นะครับชนะโดย2-1บอลพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับผม อาจจะเป็นช่วงที่อาร์เซนอลฟอร์มไม่ค่อยดีครับตอนนั้น นะครับ ก็ ชนะแค่1เกมครับหนึ่งนัดล่าสุดนะครับ เราจะดูแค่6นัดพอนะครับเพราะถ้าดูเจาะลึกมันจะนานนะครับผม มาดู6แมตช์ล่าสุดของบอร์นมัธนะครับผม ชนะ2เสมอ0แพ้4นะครับให้ได้ที่ 1.0 และยอมให้ 1.7 ต่อเกมนะครับผมนะ ก็นัดล่าสุดไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ไปเยือนครับไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ไป4-0นะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่านะครับ2-0นะครับผม แล้วก็บอล บอลอันนี้ครับอุ่นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับก็ไปแพ้มานะครับ3นัดครับ มาดูฝั่งอาร์เซนอลบ้างครับผ่านไป6นัดชนะ6เสมอ0แพ้0ครับเป็นฟอร์มที่แบบโหดสัสๆเลยนะครับผมตอนนี้ใครก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะครับผมนะ ผมคิดว่าเขาทำทีมได้รอนะครับ คือซีซั่นที่แล้วมาไม่ทันนะครับก็ได้แต่ทำทีมรอซีซั่นนี้ครับก็ถือว่าโอเคมากครับฟอร์ม นะครับผมนะ ให้ได้ที่ 3.5 และยอมให้ 0.5 ต่อเกมนะครับผมนะ นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านต้อนรับเลสเตอร์นะครับชนะไป4-2นะครับผมนะ แล้วก็นัดแรกก็ไปชนะคริสตัลพาเลซคาบ้านนะครับมา2-0นะครับ นัดอุ่นเครื่องก็ คือฟอร์มร้อนแรงมากครับตอนนี้นะครับ มาดูอีก3แมตช์ถัดไปนะครับผม FC บอลมันนะครับผม อีก3วันนะครับจะไปเยือนนอริชซิตี้นะครับ ในเกมบอลถ้วยนะครับผมนะไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะครับผมนะ แล้วก็ไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับวูฟแฮมป์ตันอีก11วัน ดูจากการพักเนี่ย ทางฝั่งอาร์เซนอลจะได้พักเยอะกว่านะครับผมนะ แต่งานหนักก็สูสีกันนะครับผมนะโอเค คู่นี้ผม มาดูรายชื่อผู้เล่นก่อนนะครับผมนะ ครับ เอา ไม่มีให้ดูนะครับ ไม่มีให้ดูนะครับรายชื่อ โอเคนะครับคู่นี้ผมดอกจันไปที่ นะครับ ทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลนะครับ ชนะ2-0นะครับผมนะ โดยฟอร์มแล้วนะครับ คู่ต่อไปนะครับไปที่ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมคัดมาได้คู่เดียวนะครับคู่ที่ชอบนะครับผมนะ มาดู ทางฝั่งของ ลีกเอิงกันนะครับผม โอลิมปิกลียงนะครับเปิดบ้านต้อนรับทัวร์นะครับผม มาดู ทางอันนี้ head to head กันนะครับผมนะผ่านไป6นัดนะครับ ลียงนะครับสามารถชนะไปได้ถึง6เสมอ0แพ้0นะ ให้ได้ที่ 2.8 แล้วก็ยอมให้ 0.033 ต่อเกมนะครับผมโหลิ้นพันกันหน่อยนะครับผมนะ ก็ คู่นี้ ค่อนข้างจะ ขาดเลยนะครับผมนะ สกอร์นะครับ ล่าสุดนะครับ เมื่อมกราที่ผ่านมานะครับผมน่าจะเป็นฤดูกาลที่แล้วครับผม ลียงก็ไปชนะคาบ้านได้1-0นะครับผมนะ โอเคมาดู6นัด6นัดผ่านไปของลียงนะครับชนะ2เสมอ1แพ้ถึง3นะครับผม นะ และยอมให้ 2.3 นะครับผม ในฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีแต่การเจอกันของ2คู่นี้ ส่วนมากจะเป็นลียงที่ เหนือกว่านะครับผมนะ เหนือกว่านะครับ มาดูนัดแรกนะครับของโอลิมปิกลียงนะครับ เปิดบ้านชนะ ทีมอะไรนะครับ ไป2-1นะครับผมนะ ต่อที่ ลูกครึ่งครับผม ก็ชนะ 2-1 ก็ไม่ขาดนะครับผมชนะไม่ขาด ครับผม ก็ส่วนมากก็ไปแพ้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับผมว่าลียง ไปดูฝั่งทัวร์กันบ้างผ่านไป6นัดชนะ2เสมอ0แพ้4นะครับผมนะ นัดแรกนะครับ ดู อันนี้เป็นนัดที่3นะครับ ทำไมมันเตะไม่เท่ากันนะครับ งงกันครับ นี่ครับ นัดอันล่าสุดนะครับก็ทัวร์ไปแพ้นะครับ สโมสรบอลตูลูสนะครับ0-3ครับผมนะ ก็ไปแพ้มองโปเลเย่นะครับ3-2นะครับ ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับมาเจอกัน นะครับ มาดู3แมตช์ถัดไปนะครับ โอลิมปิกลียงนะครับ จะไปเยือนสตาร์เดอแรงนะครับผมนะ อีก12วันเปิดบ้านต้อนรับโอเช่นะครับ อีก15วัน เปิดบ้านต้อนรับอองเช่ครับผมนะ ส่วนฝั่งทัวร์นะครับผม8วัน การมาเยือนของอองเช่12วันไปเยือน โมนาโกนะครับผมแล้วก็15วันไปเปิดบ้านต้อนรับสตาร์เรนเน่นะครับผม ก็ดูก็ได้พักเท่ากันนะครับคู่นี้ แต่ฟอร์มไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับแต่ดูจาก head to head นะครับผมนะ ก็ ผมว่าลียงสามารถชนะได้1-0นะครับผมนะ แบบเฉียบขาดด้วยนะครับผมนะ ก็ดูจากผลโหวตนะครับผมก็ให้ทีมเหย้ามากกว่าแต่ผมดูแล้วคู่นี้ head to head ที่เขาเจอกันนะครับ มันก็เป็นสถิติ ค่อนข้างจะเบี่ยงเบนไปทางลียงมากกว่านะครับผมนะ ก็ผมขอดอกจันไปที่โอลิมปิกลียงนะครับสามารถชนะได้1-0แต่ถ้า ในบอลทำเงินผมว่า น่าจะกินไม่ขาดนะครับผมคู่นี้ แต่ผมชอบไปที่ลียงครับผมนะดอกจันไปที่ลียงครับ ไปดูฝั่งบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับผมเตะเวลา สองทุ่ม 30 นาทีนะครับผมนะ ผมคัดมา2คู่นะครับ ไปดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็น เวิร์กบวกนะครับเปิดบ้านต้อนรับชาลเก้04นะครับผมนะมาดู head to head นะครับผมผ่านไป6นัดนะครับ เวิร์กบวกนะครับชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้1ยอมให้ได้ที่ 2.3 และยอมให้ที่ 0.7 ต่อเกมนะครับผมนะก็ให้ได้ ลูกควบ1ครับ ครึ่งควบลูกครับ พูดผิดกับครึ่งควบลูก มาดู6นัดที่เจอกันล่าสุดนะครับก็จะเป็น ฝั่งของเวิร์กบวกสามารถเอาชนะได้นะครับถึง4เกมนะครับผมนะ เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับผมแพ้ล่าสุดปี 2019 เลยนะครับ ก็นานพอสมควรครับ คู่นี้ ต่อล่าสุดอยู่ที่ ลูกครึ่งครับผมนะ ลูกควบครึ่ง1ลูกควบ นะครับ ก็ มาดูฟอร์มการเล่น6แมตช์ล่าสุดของเวิร์กบวกกันนะครับ ชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับโอ้โหให้คะแนนที่ 3.0 และยอมให้ 1.3 ต่อเกมถือว่าเยอะนะครับ นัดล่าสุดนะครับ ไป แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับดูราคาต่อ โหดมากนะครับ แต่ผมดูจากทรงแล้วนะครับ คนไปสูงบาเยิร์นเยอะมากนะครับผมแต่ผมคิดว่าคู่นี้นะมันยิงไม่ขาดผมว่าเวิร์กบวกมันมีของนะครับผมนะ ถึงมัน ไม่ชนะแต่มันเป็นบอลทำเงินนะครับนะ คือบาเยิร์นก็ ผมว่ายิงไม่ขาดนัดนี้ก็จริงๆครับดูจากราคาต่อสูงอยู่ที่4ลูกนะครับ ถือว่าต่อแบบโหดสัตว์รัสเซียเลยนะผมนะ ก็อาจจะเป็นผลมาจากที่บาเยิร์นไปยิงมาเยอะนะครับผมนะ ก็เวิร์กบวกก็เพิ่งไปเสมอนะครับผม นี่ครับไปเสมอเบรเมนมานะครับเวเดอร์เบรเมนนะครับมา2-2นะครับผมนะ ไปดูฝั่ง ชาลเก้นะครับ04นะครับผมชนะ1เสมอ3แพ้2นะครับ ผ่านไป6นัด ล่าสุดไปเสมอกัดบัตรมา2-2นะครับผมนะก็คู่นี้ผมจัดไปสูงก็กินเต็มครับผมนะ แล้วก็ไปแพ้โคโลนมานะครับผมนะ ไปแพ้ไอ้ทีมนี้มานะครับผมนะ ก็ ดูจากฟอร์มแล้วก็มันจะค่อนข้างไปทางเวิร์กบวกมากกว่านะครับ ฟอร์มไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับผมแค่มันไปแพ้ทีมใหญ่เฉยนะครับผมนะ สู้บาเยิร์นไม่ได้นะครับผมนะ ก็ไปดู7วัน3แมตช์ถัดไปนะครับผมนะ ก็จะไปเยือนไลซิกอีก7วัน แล้วก็เปิดบ้านต้อนรับ FC เคิลนะครับ อีก14วัน แล้วก็ไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตอีก21วัน ถือว่านานอยู่ครับนะ ดูชาลเก้04นะครับผมนะ อีก7วันไปเยือน เปิดบ้านต้อนรับยูเนียนเบอร์ลินนะครับ แล้วก็ไปเยือนสตุตการ์ดนะครับผม แล้วก็ไปเยือนโบคุม เปิดบ้านต้อนรับโบคุม ก็งาน ถือว่าหนักไหมก็ ทางฝั่ง เวิร์กบวกก็จะหนักหน่อยนะครับผมนะ ก็ถือว่าได้พักนานอยู่นะครับ7วันนะครับผมก็ได้พักฟื้นร่างกาย คู่นี้ผมขอไปที่ เวิร์กบวกนะครับผมนะ ผมขอติดไปที่เวิร์กบวกนะครับ ส่วนคู่ถัดไปนะครับ ไป ดูคู่ที่2นะครับผม ยังอยู่ที่บุนเดสลีกานะครับผม ก็จะเป็นสตุตการ์ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับไฟบวกนะครับผมนะ ผ่านไป6นัดนะครับ head to head กันนะครับผมนะ สตุตการ์ดชนะ2เสมอ2แพ้ถึง4นะครับผมนะ ผมชอบไฟบวกมากเลยนะครับผมนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมนะ ไปดูนะครับผม ครั้งล่าสุดเมื่อมกราที่ผ่านมานะครับ เป็นฤดูกาลที่แล้วครับผม ก็สตุตการ์ดไปเยือนไฟบวกแพ้2-0นะครับผม และก็เปิดบ้านต้อนรับไฟบวก แพ้3-2นะครับผมนะ ก็ถือในบ้านเกมยัง ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผมนะ เกมในบ้านโดนไม่เยอะนะครับผมนะ ก็ส่วนมากจะเป็นแพ้ครับผมนะ เป็นแพ้ ไปดู6นัด ของสตุตการ์ดนะครับผม ชนะ4เสมอ2แพ้0นะครับผม ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็ถือว่า ฟอร์มก็ถือว่าทรงๆอยู่นะครับผม เปิดนัดมา2นัดเสมอ ทั้ง2นัดเลยนะครับผมนะ เปิดบ้านเสมอทั้ง2นัดนะครับ ไปดูทางไฟบวกบ้างนะครับผมนะ ผ่านไป6นัดนะครับ ชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับผม ก็ล่าสุดเพิ่งไปแพ้ให้ดอร์ทมุนด์ เปิดบ้านแพ้ดอร์ทมุนด์3-1นะครับผม แล้วก็ ไปชนะ เอาบวกนะครับผมนะ ไปชนะเอาบวก4-0ขาดลอยเลยครับผมนะ วันนั้น ก็ดูทางฟอร์มแล้วนะครับก็ เบียนไปทางไฟบวกมากนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าสตุตการ์ดเกมในเยือนเนี่ย ไม่เคยแพ้ขาดเลยนะครับผมนะ นี่นะครับมาดูตัวนี้นะครับผมนะ เกมไฟบวกนะครับนี่ครับ นี่ครับ 3-2 นะครับผมนะไม่เคยขาดสักครั้ง เปิดบ้านก็ชนะ 1-0 นะครับผมนะก็ถือว่าสตุตการ์ดนี่ เกมในนี้ก็คือว่าเข้มอยู่นะครับผมนะ คู่นี้ผมขอติดไปที่ไฟบวกนะผมชอบมากนะครับ ไม่ชนะ 2-1 ก็ 3-2 นะครับคู่นี้นะครับผมนะ ไปดูคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่นี้ผมรู้สึกว่า ผมว่ายังไงก็ทำเงินครับบอลคู่นี้นะครับผมนะ ดูจากนี้แล้วครับผมนะ โอ้ตัวเจ็บเบอร์ลี่ก็เยอะอยู่ครับผมนะ มาดูทาง ฝั่ง Head to Head กันครับผ่านไป6นัดชนะ5เสมอ0แพ้1แพ้ให้แค่1ครั้งนะครับผม มาดูครับ ล่าสุดของแบ็คพูลนะครับผมนะ นะครับ เบอร์ลี่ชนะ 1-0 แล้วก็ 1-0 1-0 แล้วก็ 2-1 แล้วก็แพ้ 1-0 คือบอลนี้ มันกินไม่ขาดจริงๆนะครับผมนะ กินไม่ขาดมากเลย บอลคู่นี้ ยิงอ่ะอย่างน้อยหนึ่งลูกต้องมีครับผมนะ ก็ไปดู6นัดล่าสุดนะครับเบอร์ลี่ชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับสถิติเสมอนะครับไม่เก่งไม่อะไรมากนะครับผมนะ แต่ผมว่าบอลคู่นี้ทำเงินมากนะครับผมนะ บอลคู่นี้ทำเงิน6นัดล่าสุดนะครับ เสมอนะครับ ไปเสมอฮัลซิตี้ 1-1 นะครับผม แล้วก็ไปแพ้วอตฟอร์ด 1-0 นะครับผม คู่นี้นะผมว่า ยังไงก็มี1ลูกแน่นอนครับ ไปดูพังฝั่งแบล็กพูลนะผ่านไป6นัดแบล็กพูลชนะ2เสมอ0แพ้4นะครับให้ได้ที่ 0.7 นะครับผม คะแนนนะครับผมนะ ก็ไปชนะเพิ่งไปชนะ ควีนปาร์คมานะครับผม ก็ไปแพ้สวอนซีมา ส่วนมาก6นัดล่าสุดแพ้เป็นส่วนใหญ่นะครับผมนะ ก็คู่นี้ ผมคิดว่า คู่นี้ไม่สูงครับผมนะถ้าต่อที่2ลูกควบ3ผมให้แนะนำไว้ที่ต่ำนะครับผมนะแต่ถ้าต่ำที่2ผมแนะนำให้ แทงสูงเลยนะครับคู่นี้เพราะว่ามันมีโอกาสที่ เบอร์ลี่จะยิงได้ถึง3ลูกครับผมนะ ไม่ก็ 2-1 ครับผม นะครับ เนี่ยตารางพรีเมียร์ลีกแบ็คพูลอยู่อันดับที่7นะครับผมนะเบอร์ลี่อยู่อันดับที่10ผ่านไป4นัดนะครับผม เบอร์ลี่ชนะ1เสมอ2แพ้1นะครับ แบ็คพูลชนะ2นะครับ คู่นี้ ผมไม่กล้าเล่นเต็งเพราะว่า เบอร์ลี่มันยิงไม่ค่อยขาดนะครับผม ผมแนะนำให้ถ้า ต่อที่ลูกครบ2ลูกครบ3นะครับผมแนะนำให้ไปที่ต่ำนะครับแต่ถ้าต่อ2ลูกแนะนำให้ไปที่สูงนะครับผมนะสำหรับคู่นี้ มาดูสรุปท้าย คลิปกันนะครับผมนะ คู่แรกนะครับผม ดอกจันไปที่สเปอร์นะครับผมนะ ผมให้ไปที่สเปอร์นะครับผมนะชนะนะครับผม แล้วก็คู่ที่2ผมให้ไปที่อาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลชนะนะครับผมนะ แล้วก็คู่ที่3นะครับผมให้ไปที่ โอลิมปิกลียงนะครับผมนะ คู่ที่4นะครับ ผมให้ไป ที่เวิร์กบวกกันแล้วกันนะครับผมคู่นี้ผมชอบมาก คู่ที่5นะครับผมให้ไปที่ผมขอไปที่ไฟบวกครับผมนะ ไฟบวกและก็สูงนะครับผมนะคู่นี้ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นของเบอร์ลี่นะครับผมนะผมให้ไปที่ ถ้าต่อ นะครับฟังดีนะครับถ้าต่อ2ลูกครึ่งผมจะเล่นที่ต่ำนะครับผมแต่ถ้าต่อที่2สูงที่2ลูกนะครับผม ผมจะใส่สูงเลยนะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับแล้วก็ นะครับผมให้ทายคู่นะครับคู่ของสเปอร์กับวูลแฮมป์ตันนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมนะใครทายถูก นะครับมารับนะครับเงินได้ที่ ช่องผมเลยนะครับคอมเมนต์กันมานะครับผมใต้คอมเมนต์กติกานะครับ กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผมพูดคุยกันได้ครับผมกับปังนะครับผมปักบอลติ่งบอลทีเด็ดประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่20สิงหาคมก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ